สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สาวแหล่สิมาเว้าเรื่องเอ่อปล่อยเด็ดหลวงลุงยโสเด้อค่ะเด้อหลวงลุงเพิ่นให้ทีเด็ดมาแล้วเด้อค่ะงวดนี้เด้อค่ะเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะหลวงปู่งวดที่แล้วหลวงปู่ให้สาวแหล่มามีเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าบนสาวแหล่ก็ไปซื้อตั้นโตตรงๆมันสาวแหล่บ่ได้กลับเลยค่ะเพราะพี่น้องป้องปายก็เลยบ่ถูกซื้อเลขบ่กลับตับแตกเลยค่ะงวดที่แล้วนะคะ ตอนนี้หลวงปู่หลวงลุงยโสเพิ่นให้มาแล้วค่ะเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทุกๆท่านบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะเด้ออันนี้คือบนเด้อค่ะบนของหลวงลุงเด้อค่ะเด้อสามตัวสามตัวกระสิเป็นจั่งสี่ละค่ะพี่น้องสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวมีหนึ่งสี่เจ็ดสามหกสี่สามหกแปดเด้อค่ะเด้อตัวเน้นของหลวงลุงก็คือสามหกสี่กับสามหกแปดเด้อค่ะสามตัวสามตัวบนสามตัวบนพี่น้องไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาไว้เด้อค่ะเด้อไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาไว้เพราะว่าสาวแหล่กับเป็นเพียงแนวทางที่ชี้แนะให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องป้องไปเฮาได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ซื่อๆเด้อค่ะส่วนสองตัวก็หลวงปู่เพิ่นเน้นให้ก็คือหกสี่กับหกหกแปดเด้อค่ะเด้อบนเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะเลขที่เด็ดหลวงลุงมื้อนี้เพิ่นปล่อยให้มาแล้วเด้อค่ะเด้อสามตัวจะมีเพียงแค่นี้ล่ะค่ะสามตัวบนนี่คือเลขบนเด้อค่ะบนอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านหนึ่งสี่เจ็ดสามหกสี่สามหกแปดหกสี่กับหกแปดเด้อค่ะบนเด้อค่ะเด้อทีเด็ดของหลวงลุงยโสเด้อค่ะเด้องวดนี้เด้อค่ะพี่น้องป้องไปมักกะจัดถ้าคัดกะผ่านได้เด้อค่ะเด้อสาวแหล่เอามาแนะนำให้พี่น้องเฮาได้รับหัวรับทราบเด้อค่ะทีเด็ดหลวงลุงเพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะให้พี่น้องสิได้หาหยิบจับสลากกินแบ่งเฮาไว้ทันเด้อค่ะเด้อส่วนล่างส่วนล่างก็สิเป็นตัวนี้เด้อค่ะเด้อเลขล่างเด้อค่ะเลขล่างหลวงปู่เด้อค่ะเด้อล่างเป็นล่างเด้อค่ะเพิ่นเน้นที่หกหนึ่งกับหาหนึ่งเด้อค่ะหกหนึ่งหาหนึ่งหกแปดหกแปดนี่เพิ่นว่ามันสิได้ มาได้บนล่าง แต่ว่าตัวเน้นๆเลขล่างเพิ่นคือวิ่งหนึ่งหนึ่งเด้อค่ะหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวเลยค่ะเกี่ยวกับหนึ่งอย่างเดียวเลยค่ะเลขล่างของหลวงลุงยโสเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านสาวแหล่ได้มากก็เรียบมาให้พี่น้องป้องไปเฮาได้รับชมรับทราบ รับฟังนำกันเด้อค่ะผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านอันนี้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาไว้เด้อค่ะเด้อห้าหนึ่งหกหนึ่งหกแปดเด้อค่ะเลขล่างเด้อค่ะ เพิ่นหลวงลุงเพิ่นบอกให้เน้นที่เลขล่างเด้อค่ะงวดนี้เน้นล่าง เน้นที่สุดคือล่างเด้อค่ะเด้อ บนเพิ่นกะ มักแต่ว่าเพิ่นชอบที่สุดเพิ่นว่าล่างเพิ่นมั่นใจล่างมากกว่าข้างบนเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านแต่เฮาก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาไว้เด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องป้องไปนี่คือเลขล่างอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านสาวแหล่มาแนะนำให้พี่น้องป้องไปเฮาได้รับรู้รับทราบคงสิเห็นเนาะค่ะเนาะบ่ได้เขียนตัวน้อยดิค่ะเขียนตัวใหญ่ใหญ่ดิพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ สำหรับอันสาวแหล่ก็ฝากเนี่ยเด้อค่ะเด้อเพลงมักหลายสาวแหล่ของปู่นาคที่เพิ่นตั้งจิตตั้งใจแต่งมาให้พี่น้องให้ได้ ฟังได้รับชมฝากเพลงของปู่เฮาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกคนนี่เด้อค่ะเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ปู่เฮาแน่ค่ะเพราะว่าจตุปัจจัยที่สร้างลานถ้ำยังขาดจตุปิจตุปัจจัยอีกเยอะเด้อค่ะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเฮา ปู่เฮาสิได้ สิ่งที่ ได้มา จุนเจือลานถ้ำแล้วก็ได้มาสร้างลานถ้ำเฮาของเฮาให้มันสำเร็จพี่น้องต้องไปซอยกันคนละเล็กละน้อยซอยกันคนละห้าบาทสิบบาทกัน สิแล้ว อยู่เด้อค่ะลานถ้ำเฮากัน สำหรับผู้ใดก็คอยกดติดตามกด กด ซับสไครบ์ให้ปู่เฮานำแน่แล้วก็ฝากช่องน้อยๆที่เปิด ไม่ยังสาวแหล่นำโชคพอฟู่เฟืองนำโชคที่เป็นช่องน้อยๆ ที่ยังบ่ทันได้ถึงใกล้สิผ่านเกณฑ์ของพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเฮาจักคนอย่าปล่อยอย่าป๋าอย่าไล่กันเด้อค่ะเด้อคิดฮอดคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่เฮาทุกคน แม่รัศมีมาดนอก อัน คุณ กัดฟ้นกับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะเด้อคุณแม่อุบลจังใดน้อสาวแหล่สิได้เห็นหน้าแม่จักเที่ยน้อสิได้มีโอกาสมาเยี่ยมลานถ้ำเฮาบ่น้อคุณแม่คนสวย คุณแม่คิดฮอดลูกฮอดเต้าแน่เด้อค่ะเด้อซอย กดไลค์กดแชร์ซอยแนะนำซอยลูกซอยเต้าแน่เด้อค่ะเด้อ คิดฮอดผู้ใดสิโอนจตุปัจจัย มาซื้อผลไม้พระนาก็สามารถโอนผ่านบัญชีสาวแหล่ได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สำหรับอันขันคูนขันย่อก็สามารถบูชาได้คือเก่าเด้อค่ะยังยังเหลืออยู่ขันคูนขันย่อเฮาแล้วก็ ส่วนเหรียญหลวงปู่ศรีสุโธก็สามารถสั่งจองได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อสั่งสามารถสั่งจองผ่านปู่นาคมหาลาภ สาวแหล่พารวยพี่เกษมชัยใจเกินร้อยพี่เกษมชัยนำโชค ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของช่องน้อยๆเลือก ช่องน้อยช่องใหญ่ก็บ่ได้ว่าจอยติดตามนี่เด้อค่ะเด้อเน้นไหมเด้อค่ะเลขลางเด้อค่ะลางเป็นลาง ลางของหลวงลุงยโสปล่อยทีเด็ดของหลวงลุงยโสนะคะงวดนี้งวดที่แล้วปู่ให้มาบนเจ็ดเก้าก็ออกเก้าเจ็ดตัวกลับ หวังว่าคงสิออกตรงๆคือสิบ่ออกตกกลับคืองวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิกลับก็ได้ผู้ใดบ่กลับก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่เด้อค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหยิบจับไว้เด้อค่ะเด้อที่เด็ดหลวงลุงเพิ่นให้มาแล้วค่ะ เน้นห้าหนึ่งและหกหนึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ส่วนผู้ใดอยากถูกสามตัวบนเด้อค่ะเด้อสามตัวบนของหลวงลุงยโสเด้อจ้า หนึ่งสี่เจ็ดสามหกสี่สามหกแปดเน้นไปที่หกสี่กับหกแปดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านหยิบจับสลากกินแบ่งเข้าไว้เด้อค่ะเด้อหกสี่หกแปดเด้อค่ะ สามหกสี่เลขลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็สามหกแปดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ป้องไปทุกทุกท่าน ฝากในอ้อมอกอ้อมใจในค่ะเลขหลวงลุงเด้อค่ะหลวงลุงยโสเพิ่นมีที่เด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮา งวดก่อนสามศูนย์ของหลวงปู่หลวงปู่มาบอกสาวแหลกกับบ่เสียหลวงปู่บ่ได้ซื้อน้ำหลวงปู่ หลวงปู่ให้ตรงตรงเด้อค่ะถูกมาสองสามงวดติดติดกันแล้วแต่ว่างวดนี้สาวแหล่จดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเต็มเต็มเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขันขัดกะพานนี่ก็คือเลข เงินห้างของปู่นาคเขาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่าน เลขเงินห้างเด้อค่ะเด้อส่วน เลขปู่อายตนะเฮาก็มีเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดแปดเด้อค่ะเด้อเลขนาคน้อยเจ็ดแปดที่ปู่เพิ่นไป อัน ย้ำลูกย้ำเต้าเพิ่นไปเห็นอยู่ที่นาคน้อยอยู่ที่ อำเภอกูแก้วพุ่นละค่ะทางไผ่จานพุ่นละบ้าน ยังบูสาวแหลกก็จำบ่ได้แล้วละ เพิ่นไปเห็นเจ็ดแปด ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ เลขเงินห้างเด้อค่ะเด้อลายเส้นหลวงปู่เฮาเด้อค่ะเงินห้างหาสองเจ็ดเด้อค่ะเด้อเงินห้างหลวงปู่นาคเฮาเด้อค่ะ ส่วนเลขหลวงปู่ยโสเฮากะ อย่าลืมจัดเด้อค่ะเด้อเลขหลวงปู่เฮาแม่นคือกันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปของเพิ่นของเพิ่นจะ เป็นบนเป็นบนล่างเป็นล่างเข้าตรงตรงล่างก็เข้าตรงตรงบนก็เข้าตรงตรงของหลวงปู่แม่ค่ะเพิ่นให้มาสองสามงวดแล้วแต่ว่าสาวแหล่บ่เสียหลวงปู่ย้อนเลือนย้อนเลือนปู่แล้วก็เลยบ่โดนซื้อเลขก็บ่กลับอีกต่างหากนี่บัดนี้เพิ่นให้มาตรงๆสาวแหล่ก็บ่กลับเลขเลยค่ะ มามั่นใจเอ่อเพิ่นเลขหลวงลุงหลวงหลวงลุงยโส มาตรงกับเลขปู่อายตนะเฮาพอดีงวดที่แล้วนะ เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าสาวแหล่ก็เลยทุ่มแต่ตรงๆบ่กลับจักตัวเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวแหล่ก็เลยบ่โดนจักเม็ดเลยค่ะ สำหรับ ฝากคิดฮอดคิดถึงคุณแม่ รัศมีมานนอกคิดถึงลูกถึงเต้านี่เด้อค่ะเด้อ เว้าถึงลูกถึงเต้าเนี่ยคิดฮอดคิดถึงคือเก่าอยากเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกๆคนหวังว่าสิได้พบตัวจริงกันทุกๆคนเนาะค่ะเนาะน้องสุคนที่มาละกันพี่สาวก็ยังคิดฮอดคือเก่าเด้อสุดาฤทธิ์โคตร ถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมเมียงอุดรให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันในเด้อจ้าเด้อหวังว่างวดนี้เฮาคงสิมีโชค มีหมานปังๆไปนำกันเฮงๆรวยๆไปนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแหลกก็ ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะสามหกสี่หนึ่งสี่เจ็ด สามหกแปดเด้อค่ะบนของหลวงลุงยโสเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ส่วนล่างก็คือ ห้าหนึ่งหกหนึ่งหกแปด เน้นๆเลยค่ะหกหนึ่งกับห้าหนึ่งเด้อค่ะเด้อ สาวแหลกกับฝันเกี่ยวอยู่ดีค่ะมีสองตัวอยู่ดีที่ ว่าเลขมันออกนี่ คือหกสี่แล้วก็หาหนึ่งที่สาวแหล่ฝันเกี่ยวเลขกันที่ว่ามันจะออกงวดนี้นะคะ เพราะว่าหลวงลุงก็ให้มาตรงกับความฝันเจ้าของเป๊ะเลยค่ะ ผู้ใดก็หยิบจับไว้เด้อค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ อย่า ขอบคุณทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนฝาก ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ล้านถ้ำปูนาคเก็บ แล้วก็ให้กับ เอฟ ซี แอดมินทุกๆท่านที่ เป็นแอดมินปู่อยู่ในลานถ้ำปู่เด้อค่ะเด้อคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าฝากขอบคุณแทนปู่เฮาเด้อค่ะเด้อผู้ที่โอนจตุปัจจัยแล้วก็ ซอยค่ะอัน มา ซื้อผลไม้ไหว้ปู่ไหว้ย่าเฮาเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ยังบ่ป๋าบ่ไล่ปู่นาคเฮาปู่นาคเฮาก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแทนปู่เฮาก็สาวแหล่ก็ขอทำหน้าที่ตัวแทนปู่ฝาก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาแทนปู่เด้อค่ะเด้อขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณค่ะ